สวัสดีครับ เมื่อวันจันทร์ที่ 24 เมษายน 2566 ชาวจังหวัดชลบุรีของเราโดยเฉพาะบางแสนนะครับ ได้รับความกระทบกระเทือนจากน้ำมันเสียที่เรือเดินสมุทรมันลอบทิ้งลงมาในทะเลนะฮะ แล้วก็น้ำก็ซัดเอาน้ำมันเสียนี่เข้ามายังชายหาดนะฮะ ทำให้ประชาชนที่มาท่องเที่ยวไม่สามารถลงไปเล่นน้ำทะเลได้นะครับ ผู้ประกอบการที่หาดบางแสนก็เสียหายจากการทำธุรกิจ แหล่งท่องเที่ยวเราเสียหายไปด้วยนะครับ ไอ้พวกเห็นแก่ตัวพวกนี้ ผมชอบ ไม่รู้จะสาปแช่งมันยังไงนะฮะ ก็ผมได้แต่งกลอนไว้ดังนี้นะครับ น้ำมันเสียเททิ้งลงตรงทะเล ไอ้ตัวเฮ่ทำกันแล้ววันนี้ หาดบางแสนเสียหายมากมายสิ คลื่นซัดน้ำเข้ามานี้นี่เห็นกัน ทางการคงสอบสวนทวนความอยู่ คงจะรู้ผู้ใดไปทิ้งนั่น ช่วงตอนนี้คงหนีออกนอกเขตกัน จะลงโทษพวกมันนั้นยากนา หากเป็นเรือของต่างชาติมาดยิ่งใหญ่ จับมันได้จะต้อนกลับครับยากหนา โยนเศษเงินค่าเสียหายให้เรามา การเยียวยาของพวกมันนั้นนิดเดียว ครับเขาบอกว่าเรือเดินสมุทรเข้ามาในอ่าวไทยนี่นับร้อยลำเลยนะฮะ ทีนี้การที่จะไปจับพวกมันไอ้ลำที่หรือหลายลำนะที่มันโยนน้ำมันที่ของเสียแล้วลงทะเลเรานี่นะฮะก็คงยากนะฮะ แต่ถึงแม้จะจับมันได้ก็การลงโทษก็คงบางเบานะฮะ ไม่สามารถเอาความผิดหนักหนาสาหัสจากพวกมันได้ เพราะว่าเรือพวกนี้เป็นของมหาเศรษฐีนะฮะ แล้วก็อยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งนั้น เมื่อหลายปีก่อน มันก็แอบเอาสารพิษนะฮะ เขาบอกจำนวนมหาศาลนะฮะ นับร้อยถังนะฮะ มาโยนลงทิ้งที่อ่าวไทยของเรา ทางการเราจับมันได้นะฮะ แต่ไม่นานเรื่องก็เงียบหายไปนะ ไม่รู้ไปลงโทษหรือปรับมันยังไง หรือว่าให้มันมาขนกลับไปนะฮะ เพราะว่าเราไปโวยวายมากๆ เดี๋ยวมันตัด GSP เรา มันระงับการส่งออกของเรา เราก็เดือดร้อนนะฮะ อำนาจการต่อรองของไทยเราสู้พวกมันไม่ได้นะฮะ ผมใช้คำว่ามันนะฮะ มันนี่ก็คือว่าเป็นพวกที่เลวร้ายที่สุดในสายตาของมนุษย์เรา สวัสดีครับ